สวัสดีครับ พบกับช่อง Active Learner เช่นเคยครับ ใน EP ที่ผ่านมาเราได้ทำการออกแบบบ้านชั้นเดียวนะครับ ซึ่งวิธีการเราก็จะใช้ไฟล์ CAD Import เข้าไปในตัวของโปรแกรม DIALux นะครับ ซึ่งก็สามารถสร้างรูปทรง3มิติได้ง่ายๆนะครับ เนื่องจากว่าตัวรูปทรงของบ้านที่เราใช้ก็ไม่ได้มีรูปทรงที่มีความซับซ้อนมากนักนะครับ สำหรับ EP นี้ เราจะมาทำการออกแบบ อาคารเรียน3ชั้น ก็จะมีความซับซ้อน มากกว่าบ้านชั้นเดียวที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เนื่องจากว่าก็จะมีรูปทรงของห้องที่แตกต่างกันค่อนข้างที่จะ มากพอสมควรนะครับ คำแนะนำนะครับสำหรับตัว EP นี้ เมื่อเราได้ไฟล์ CAD มาแล้ว ถ้าจะให้ง่ายหน่อยในการขึ้นรูป3มิตินะครับแนะนำให้ไปใช้ตัว โปรแกรม SketchUp นะครับในการเขียนขึ้นมา ซึ่งผู้เขียนเองก็ เพิ่ง จะลองใช้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับสำหรับการเขียนอาคารหลังนี้ก็ใช้เวลา นานอยู่หลายวันพอสมควรซึ่งรูปร่างหน้าตาอาจจะไม่ค่อยได้สวยงามมากนักนะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะนำไปใช้สำหรับการออกแบบแสงสว่างได้นะครับ ทีนี้ตัวรูปสร้าง ขออภัยครับตัวรูปร่างหน้าตาของตัวอาคารเนื่องจากว่าเรามีเฉพาะแปลนแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องใช้ จินตนาการในการเขียน รูปทรง3มิติของอาคารสักหน่อยนะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงก็ แล้วแต่จินตนาการของผู้เขียนเองนะครับ วิธีการเราก็เอาไฟล์ CAD นี้นะครับไปเขียนใน SketchUp นะครับซึ่ง SketchUp ก็มี คลิปวิดีโอของหลายช่องนะครับที่ได้สอนเรื่อง SketchUp อยู่นะครับซึ่งตอนที่เขียนผมเองก็ ลองเขียนตามนะครับเนื่องจากว่าก็เพิ่งเคยใช้นะครับ ทีนี้เราไปดูตัวรูปร่างหน้าตาที่เขียนออกมาแล้วนะครับเขียนออกมาแล้วเสร็จแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่เฟอร์นิเจอร์อะไร เราก็สามารถเอาอาคารนี้ไปใช้งานในการออกแบบแสงสว่างได้เลย ตัวรูปร่างหน้าตานะครับที่เขียนออกมาแล้วนะครับ อาคารเรียน ก็จะมีชั้น ที่1ชั้นที่2นะครับแล้วก็ชั้นที่3ทั้งหมด3ชั้นนะครับ ชั้นแรก ชั้นแรกจะประกอบไปด้วยห้องโถงกิจกรรมนะครับห้องโถงกิจกรรม มี ห้องเรียนเครื่องปรับอากาศ ห้องเรียนวงจร เครื่องวัด ห้องเรียนควบคุมนะครับห้องพักครู1ห้องน้ำครู1ห้องน้ำนักเรียนหญิงนะครับนี่คือสำหรับชั้นที่1ก็จะประกอบไปด้วย ห้องด้วยจำนวนห้องเท่านี้นะครับ ถัดไปชั้นที่2ชั้นที่2ก็จะมีห้องชมรมวิชาชีพช่างไฟฟ้านะครับ มีห้องเขียนแบบไฟฟ้าห้องระบบอัตโนมัติ ห้องเครื่องกลไฟฟ้า ห้องเขียนแบบไฟฟ้าควบคุมมอเตอร์ติดตั้งไฟฟ้า โปรแกรมควบคุมห้องพักครู2ห้องน้ำครู2แล้วก็ห้องน้ำชายนะครับ นี่คือส่วนของตัว ชั้นที่2ในชั้นที่3เราให้เป็นห้องแสดงผลงานและก็สิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่นะครับสำหรับห้องใหญ่ห้องทรงกลม แล้วก็มีห้องอบรมสัมมนานะครับ1ห้อง ห้องประชุม มีห้องควบคุมมีห้องสโตร์นะครับสำหรับเก็บอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ แล้วก็มีห้องรับแขกสำหรับพักผ่อนนะครับสำหรับแขกที่เข้ามาประชุมหรืออบรม แล้วก็มีห้องน้ำสำหรับแขกนะครับแล้วก็มีห้องน้ำหญิง2ทั้งหมดเป็น3ชั้นนะครับตัวนี้คือ3ชั้นที่เราจะ เอาไป ทำการออกแบบในตัว DIALux evo นะครับออกแบบแสง ก็คือเราจะไปติดตั้งโคมไฟนะครับที่จะใช้ในอาคารนี้ทั้งหมด ตัวนี้เราจะรวมถึงไฟภายรอบนอกอาคารด้วยนะครับ สำหรับตัว EP ในเรื่องของการออกแบบอาคาร3ชั้นหลังนี้นะครับ นี่คือรูปทรงนะครับจากจินตนาการของผู้เขียนเองนะครับ ก็ได้รูปทรง หน้าตา ออกมาประมาณนี้นะครับอาจ จะยังไม่ได้ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็คงนำไปใช้ในการออกแบบแสงสว่างได้นะครับทั้งหมด3ชั้น ก็จะมี ตัวอาคารก็มีประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นอาคารเรียนของแผนกช่างไฟฟ้ากำลังนะครับ สำหรับวิธีการจะเอาไฟล์นะครับนี้ไปใส่ใน DIALux evo นะครับขั้นตอนมีดังต่อไปนี้นะครับ ให้เราไปที่ ตัวชิ้นงานทั้งหมดก่อนนะครับ ให้เราคลิกคุมทั้งหมดเลย คลุมทั้งหมดแบบนี้ เสร็จแล้วเราคลิกขวามือนะครับ แล้วก็เลือก Make Group คลิกขวามือ Make Group เราก็จะได้เป็นกรุ๊ปหนึ่งแบบนี้นะครับกรุ๊ปเดียว เสร็จแล้วให้เราไปที่ไฟล์ ไปที่ Export นะครับเราจะ Export เป็น 3D Model คลิกเข้าไป เสร็จแล้วเลือก Option นะครับ Option ก็ให้เราติ๊กตามนี้เลยนะครับ เป็น Full นะครับ Export Only Current Selection นะครับ ตัวก็ติ๊กตามนี้เลยแล้วก็หน่วยตัวนี้ให้เราเลือกหน่วยเป็นเมตรนะครับเนื่องจากว่าอาคารที่เราเขียนหน่วยเป็นเมตรนะครับ เสร็จแล้วคลิกโอเค เสร็จแล้วก็ Export ออกไปนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ที่ DIALux evo เนาะ เสร็จแล้วก็ Export ทีนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับไฟล์ของเรานะครับว่ามีขนาดใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ คลิกโอเคไปเลย หลังจากที่เราได้ Export ไฟล์ออกมาแล้วนะครับ ให้เราทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะเก็บไฟล์ที่เรา Export ออกมานะครับในที่นี้ ผมสร้างไว้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า DIALux ซึ่งในนี้ ผมก็จะบรรจุไฟล์ที่เรา Export ออกมาเมื่อกี้นะครับ สาเหตุที่เราต้องสร้างโฟลเดอร์เพื่อเก็บไฟล์ เนื่องจากว่าตอนที่เรา จะเรียกใช้ผ่านตัวโปรแกรม DIALux โปรแกรม DIALux จะให้เราเรียกเป็นโฟลเดอร์นะครับเสร็จแล้วเราค่อยไปเลือก ไฟล์ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ เราเปิดโปรแกรม DIALux เราขึ้นมา ให้เราเลือกที่ Outdoor and Building Planning นะครับ คลิกลงไปเลย เสร็จแล้วให้เราเลือกเมนูที่ชื่อว่า Insert นะครับ เดี๋ยวเราจะแทรกวัตถุเข้ามา เสร็จแล้วเลือก คำสั่ง Object ก็จะมี Object ให้เราเลือกนะครับ ให้เราคลิก Select ตรงนี้ Select นะครับ ถัดไปให้เราคลิกที่โฟลเดอร์ คลิกโฟลเดอร์ เสร็จแล้วให้เราทำการ add คลิก add folder เราก็ add folder ที่เราเซฟไว้นะครับ อย่างนี้คือ โฟลเดอร์ชื่อว่า DIALux ที่เราสร้างไว้ คลิกเข้าไปกดโอเค โอเค เสร็จปุ๊บ ในโฟลเดอร์นี้ เราก็จะมีไฟล์ที่เรา export ออกมานะครับ1ไฟล์ ซึ่งตอนนี้โฟลเดอร์ก็จะมีอยู่แค่โฟลเดอร์เดียวถ้าเกิดว่าเราผ่านการใช้งานมาหลายรอบนะครับ ตัวโฟลเดอร์ที่เราเรียกใช้จะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่า มีอันที่ 2 3 4 5 ตัวที่เราเรียกใช้ล่าสุดจะอยู่ล่างสุด เสร็จแล้วให้เราคลิกที่ไฟล์ เสร็จแล้วกด apply ให้เรารอตัวอย่างขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับ ขึ้นมาแล้วแบบนี้นะถ้าขึ้นแบบนี้แล้วให้เรากดโค้ดออกไปเลย เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกวิธีการวางในแบบนะครับ เราจะเลือกวางแบบไหน เราเลือกเป็น Place Individual Object นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกลงไปเลย เราก็จะได้ อาคารมาเป็นหน้าตาแปลกๆแบบนี้นะครับ จะเป็นรูปทรงเป็นเส้น เส้นตรงหลายๆเส้นแบบนี้ ที่ถัดไปให้เราปรับแกนก่อนนะครับปรับแกน x แกน y แกน z ให้อยู่ที่จุด origin ก่อน ซึ่งตอนนี้ position ที่อยู่ก็คือ ตัว แกนนี้นะครับแกน x อยู่ที่ 0.8 แกน y อยู่ที่ 0.6 แล้วก็ปรับตรงนี้ให้เป็น 0 นะครับ พิมพ์ 0 เห็นไหมครับสังเกตว่าแบบของเราก็จะขยับแล้วอันนี้ก็พิมพ์ 0 enter เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นก็จะมาอยู่ที่จุด origin พอดี พอเราคลิกออกนะครับเราคลิกออกจากกรอบก็จะกลายเป็น เส้นสีดำแบบนี้ อันนี้คือมุมมองทางด้าน floor plan นะครับ ถัดไปอีกมุมหนึ่งที่เราจะมองเห็นภาพเป็น 3 มิติเหมือนกับที่เรา export ออกมา ก็คือคลิกปุ่มนี้นะครับ 3D rendering 3D render นะครับขออภัย เห็นไหมครับเราก็จะได้รูปแบบของตัวอาคาร3ชั้น แบบนี้เลย ตัวนี้ ข้อดีของตัว SketchUp นะครับ SketchUp ก็จะมีเครื่องมือให้เราใช้งานได้ง่ายๆในการขึ้นรูปทรง 3D นะแล้วก็มีเครื่องมือให้เราใช้หลากหลายมาก ตัวผู้เขียนเอง ก็เพิ่งเคยใช้ ครั้งแรกในการเขียนอาคารนี้นะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาอยู่ 3 วันนะครับในการเขียน ซึ่งรูปทรงรูปร่างหน้าตาอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนมืออาชีพนะครับไม่ได้สวยงามเหมือนมืออาชีพที่เขาเขียนกัน แต่ว่าเราก็เขียนเพื่อที่ เราจะสามารถนำมาใช้ในการออกแบบแสงสว่างซึ่งเป็นงานหลักของเราได้นะครับหน้าตาของเราอาจจะไม่ได้เหมือนจริงหรือว่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆไม่ได้เหมือนช่างที่เขาเขียนกันจริงๆที่เขาจะไปถอดแบบเพื่อประมาณราคานะครับซึ่งเราก็คงไม่ต้องถึงขนาดนั้นเราแค่รูปทรงให้มันใกล้เคียงของจริง ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของผู้เขียนด้วยนะครับอย่างแบบที่เราได้มาเนี่ยเราไม่ได้มีภาพ มุมฉายด้านต่างๆเราก็จะไม่เห็นรูปทรงของตัวตึกนะครับเราก็ต้องจินตนาการเอาว่าชั้นหนึ่งเราจะสูงประมาณกี่เมตรจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็จะให้เราเขียนรูป3มิติ ง่ายกว่าที่เราจะนำมาเขียนในตัวโปรแกรม DIALux นะครับเพราะว่ารูปทรงที่ซับซ้อนก็ถ้าเรามาเขียนใน Lux ในขออภัย ใน DIALux นะครับก็จะทำให้เรา ใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็รูปทรงอาจจะไม่ได้เหมือนจริงมากเท่าไหร่นะครับ สำหรับ EP นี้วิธีการ import ไฟล์ จากตัว SketchUp นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับใน EP ถัดไปเราจะมาเริ่มทำการออกแบบงานของเรา ซึ่งก็คือออกแบบแสงสว่าง เราก็จะเริ่มต้นจากชั้นที่1เรียงไปชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3นะครับการออกแบบก็จะ มีทั้งตัวภายในอาคารและก็ภายนอกอาคารนะครับ สำหรับ EP นี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อให้กำลังใจช่อง Active Learner ในการทำคลิปดีๆถัดไป สวัสดีครับ